EP ที่ 3 ครับ จะเล่าเรื่องเปรตหน้าหมูกายงดงามแต่ว่าปากเหม็น ในอดีตนะครับ ในศาสนาของพระพุทธเจ้าที่มีนามว่ากัสสปะได้มีพระภิกษุรูปหนึ่ง เป็นผู้สำรวมกาย คือรักษาศีลได้ดี แต่ไม่สำรวมวาจา คือบริพาทด่าพระภิกษุรูปอื่นไปทั่ว เมื่อมรณภาพก็ไปตกนรกอยู่หนึ่งพุทธันดร และมาจุติเป็นเปรตอยู่ที่เชิงเขาคิชกูฏซึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่ พระนารทะได้ออกบิณฑบาตตอนเช้า เห็นเปรตตนนี้ ได้สอบถาม และเปรตก็เล่าให้ฟัง ภายหลังกลับมาเมื่อฉันภัตตาหารเสร็จ ก็ได้กราบทูลพระพุทธเจ้าท่ามกลางพุทธบริษัทที่นั่งอยู่ พระพุทธเจ้าก็รับรอง และได้บอกว่าเคยเห็นเปรตตนนั้นแล้ว และได้ประกาศโทษอันต่ำทรามของวจีทุจริต และคุณอเนกอนันต์ของวจีสุจริต ก็จบอรรถกถาสุกรเปตวัตถุ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อรับฟังตอนต่อไป